สาวเอ้ยสาว
จ้าแม่ สวัสดีจ้า หนูชื่อสาว อยู่บ้านหนองแต้ แม่หนูมักเฮ็ดขนมหมก แล้วให้หนูเอาไปให้ตามบ้านต่างต่าง การที่หนูได้ออกมาปั่นจักรยานส่งขนม เฮ็ดให้หนูได้เห็นเกษตรสมบูรณ์บ้านของหนูได้ชัดเจนขึ้น หนูเห็นเจ้าพ่อพระไกรผู้เสียสละเพื่อบ้านเมือง เห็นโบราณสถานพระธาตุกุดจอกที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ เห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านที่เรียบง่าย เห็นธรรมชาติที่สวยงามและอุดมสมบูรณ์ บ้านหนูบ่มีห้างสรรพสินค้าใหญ่ใหญ่ แอร์เย็นเย็น แต่มีอากาศที่บริสุทธิ์ มีสระว่ายน้ำธรรมชาติ มีรอยยิ้มของผู้คน สิ่งเหล่านี้เฮ็ดให้หนูรู้สึกภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นคนเกษตรสมบูรณ์ ว่างว่างอย่าลืมมาเที่ยวเกษตรสมบูรณ์บ้านหนูเด้อค่ะ
จากไปแล้ววีวีวี